สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับอ้อมๆ คือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อ้อมๆ ก็ได้เนียนบักเขือ ซุปบักเขือมาฝากพี่ฝากน้องกินนำกันเนาะค่ะเนาะ ไปสวนมาค่ะ ไปหดน้ำผักมา เห็นบักเขือแล้วอยากกินซุปบักเขือ แล้วก็มียอดมะระนำนะคะ ยอดมะระ แล้วก็มีหมากมะระ มื้อนี้เก็บเอาหน่วยน้อยแหน่จักหน่อยมากินลองเบิ่งเนาะ แล้วก็มีผักกาดขาว มีกระถิน มีถั่วจากสวนสดๆ นะคะ มีข้าวเหนียวมาจ้ำกินนำกันเด้อจ้าเด้อ ปะ โอ้ย เว้ามาแล้วก็อยาก โอ้ย เกือบสีตา เอาออกก่อนอันนั้น อยู่ใกล้หน่วยตาโพด คำใหญ่ๆ มาค่ะ ซุปใส่น้ำปลาร้านัวๆ บ่มีปลาทูนะคะ ลืมซื้อมา เพราะว่าบ่ได้ตั้งใจ บ่ฮู้ว่าสิกินซุปยามใด พี่คนหนึ่งเพิ่นก็เลยแนะนำว่าให้เอาปลากระป๋อง ปลากระป๋องที่เฮากินกันนั่นล่ะค่ะ เอามาซุปใส่กันเบิ่งว่าซั่น อุ้ย แซ่บอยู่ตั๊วล่ะจ้า ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่งเด้อ แล้วอ้อมก็ใส่งาขั่วนำ อ้อมใส่งาขั่วนำจ้ะ หอม แซ่บ กรอบสนั่นเมือง ขมขนาด ตุยเลยจ้ะตุย แซ่บ เดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดอยู่จ้ะ อากาศก็ได้ แมลงวันเอ้ย คันสิมาจับก็ไปล้างไม้ล้างมือซะก่อนเด้อ เนาะ บักเขือ <laughs> บักเขือเละ อันได้แนมบ่เห็นตอน น้อยแต่โตจ้ะ แต่ว่ามีเมล็ดใหญ่แล้ว เล็กแต่พริกขี้หนูขมขม แซ่บคักอีหลีจ้ะ หวานเป็นลมขมเป็นยาว่าซั่น เอาลูกชายกลับมาแล้ว แมลงวันนะ เกือบเข้าปาก ลูกชายกลับมาแล้ว ต้องไปหากับข้าวให้ลูกกินแล้ว <coughs> โอ้ยสลักสลักมาสั่นสมัคร <laughs> สมัคร เดี๋ยวขอตัวไปหากับข้าวกับน้ำให้ลูกกินก่อนเด้อจ้าเด้อ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะคะก็คือเก่านะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกการแชร์นะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะบ่เจ็บบ่จนเงินทองไหลมาเทมาเนาะสู้ๆกันต่อไปเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับหม่อมอ้อมเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีจ้า